สวัสดีครับ ผม MosDIY ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอการ รีโนเวทห้องเก่าให้กลายเป็นห้องใหม่นะครับผม นี่ก็คือสภาพ ก่อนที่จะทำให้เป็นห้องใหม่นะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็มาดูกันว่า จุดไหนมีเกิดความเสียหายหรือว่าจุดไหนที่ยังดีอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าสังเกตแล้วเนี่ย สำหรับฝ้าเนี่ยคงต้องรื้อออกหมดนะครับ เราก็เลยต้องทำการรื้อนะครับด้วยการ ยิงสกรูออกนะครับ แล้วก็เอาแผ่นยิปซั่มเก่านะครับ ออก ไปทิ้งให้หมดนะครับ แล้วก็เดินโครงใหม่นะครับ เพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยต้องการทำให้เป็นฝ้าหลุมนะครับ ซึ่งฝ้าเดิมเนี่ยไม่ได้เดินโครงสีลายไว้เลยนะครับ ใช้เป็นโครงเหล็กกล่องนะครับ ในขั้นตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่า เหมือนเริ่มต้นใหม่เลยครับ ก็คือรื้อทุกอย่างออกให้หมดนะครับ หลังจากรื้อเสร็จสภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม หลังจากนั้นเราก็มาดูที่ข้างฝานะครับ ว่าแผ่นไหนที่ใช้ได้แผ่นไหนควรรื้อออกนะครับ แต่สังเกตได้ว่าเจ้าของบ้านเนี่ยใช้เป็นแผ่นโฟมแปะไว้นะครับ ซึ่งแกะแผ่นโฟมออกแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือกาวนะครับ ผมไม่แนะนำให้ หลายๆบ้านนะครับ มาใช้แผ่นโฟมเพื่อแปะเพื่อความสวยงามนะครับ เวลาแก้ไขเนี่ยแก้ไขได้ยากมากนะครับ พอเรารื้อแผ่นข้างฝาออกเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาเดินในเรื่องของระบบไฟนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ คือระบบไฟเนี่ยต้องทำก่อนที่จะทำโครงฝ้านะครับ หรือว่าติดแผ่นฝ้านะครับ เพราะว่าถ้าติดแผ่นฝ้าหรือทำโครงไปแล้วเนี่ย มันค่อนข้างที่จะมาเดินไฟค่อนข้างที่จะลำบากนะครับผม ครับ สำหรับไฟในห้องนี้เนี่ยผมก็จะใช้วิธีการเป็นเดินท่อร้อยสายนะครับ ใช้สายอยู่ที่เบอร์ 2.5 นะครับผม แล้วก็เดินกาวไว้ทุกปลั๊กเลยครับ แล้วก็ลงแท่งกาวใหม่ขนาด 2.4 เมตรนะครับ หลังจากเดินไฟเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะมาติดแผ่น ผนังนะครับ แผ่นผนังที่เรารื้อออกนะครับ ที่มันเกิดความเสียหาย แล้วก็ไม่สามารถที่จะซ่อมแซมได้นะครับ เราก็รื้อออกแล้วก็ นำมาติดใหม่นะครับ สำหรับห้องนี้เนี่ยผมก็ทำอยู่กับลูกน้อง2คนนะครับ แต่ถ้าเป็นเพื่อนๆที่ ต้องการที่จะเอาไปทำห้องตัวเองใหม่นะครับ ก็สามารถทำคนเดียวได้นะครับ อาจจะช้าหน่อยแต่ก็ประหยัดครับถ้าสมมติว่าเราไม่ได้จ้างช่างหรือว่า จ้างลูกน้องมาช่วยอะไรเงี้ยมันก็จะประหยัดในเรื่องของค่าแรงค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับผม หลังจากที่เราวัดตัดแล้วก็แปะเข้าไปนะครับเราก็จะยึดด้วยสกรูดำนะครับ หรือเขาเรียกว่าสกรูยึดแผ่นผนังยิปซัมนะครับ ซึ่งสกรูเนี่ยมันก็จะฝังหัวเข้าไปนะครับ หลังจากที่เราทำแผ่นผนังเสร็จเราก็จะมาติดตั้งพวกปลั๊กสวิตช์ต่างๆนะครับ คือห้องเนี่ยผมจะไม่เดินท่อร้อยสายออกมาไว้ด้านนอกนะครับก็จะใช้เป็นวิธีการ ฝังไว้ในผนังเลยครับแล้วก็เดินสายมาใต้ผนังนะครับซึ่งผนังเนี่ยก็จะทำเป็นโครงเหล็กผนังเบาอยู่แล้วนะครับ วิธีการก็ผมได้ทำคลิปวิธีการทำปลั๊กฝังผนังเนี่ยไว้อยู่นะครับถ้าไงก็ให้เพื่อนๆเข้าไปหาดูได้นะครับในช่อง MosDIY นะครับ ซึ่งปลั๊กฝังผนังเนี่ยเราก็ใช้ปุ๊กเป็นปุ๊กปีกผีเสื้อนะครับ ซึ่งวิดีโอปุ๊กปีกผีเสื้อเนี่ยผมก็ได้ทำไว้ให้เพื่อนๆดูอยู่นะครับไงก็เข้าไปค้นหาในช่องของผมได้นะครับ หลังจากที่เราติดปลั๊กไฟแล้วก็สวิตช์ไฟด้านข้างผนังเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำแผ่นยิปซัมนะครับมาติดที่ชั้นแรกก่อนนะครับคือชั้น ตรงกลางนะครับที่เราทำโครง ข้าวไว้เรียบร้อยนะครับพอดีผมไม่ได้ทำวิดีโอชุดนี้ไว้นะครับถ้ามีโอกาสยังไงเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอวิธีการทำโครงข้าวให้ดูอีกทีนะครับผมหลังจากที่เราติดตั้งแผ่นยิปซัมเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็นำยิปซัมนะครับมาฉาบเก็บรอยต่อแล้วก็หัวน็อตให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็นำไฟมาทดลองดูนะครับว่า ใส่เข้าไปในหลุมแล้วเนี่ย แสงไฟจะออกมาเป็นรูปร่างแบบไหนนะครับ ผลปรากฏว่าก็ออกมาเกิดความสวยงามพอสมควรนะครับผมเพราะว่ามันยังไม่เสร็จนะครับ พอเราติดตั้งแผ่นชั้นที่2นะครับคือแผ่นชั้นล่างนะครับ เสร็จเราก็ตัด แผ่นยิปซัมเป็นแผ่นขนาด5เซนติเมตรนะครับเพื่อที่จะปิดบังนะครับ ปิดบังหลอดไฟแล้วก็ระบบไฟภายใต้หลุมนะครับผม ครับก็ทำแบบนี้จนให้รอบเลยนะครับ ก็เช่นเคยครับใช้สกรูดำนะครับยึด กับโครงข้าวซีไลน์นะครับหลังจากนั้นเราก็นำ ไอ้ปูนยิปซัมนะครับมาฉาบเก็บบริเวณ ฉากแล้วก็รอยต่อต่างๆนะครับอย่าลืมใช้ผ้าฉาบนะครับในการ ยึดระหว่าง ข้างล่างแล้วก็ข้างบนนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดความสวยงามแล้วก็เรียบเนียน แล้วก็ไม่เกิดรอยแตกร้าวในอนาคตนะครับผม หลังจากที่เราฉาบยิปซั่มเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ทำการขัดนะครับ ให้ผิวเนี่ยเรียบเนียนนะครับ เวลาทาสีเนี่ยจะได้ไม่เกิด reflect ของแสงนะครับ แล้วก็ไม่เกิดรอยต่อ แล้วก็ทำให้เกิดความสวยงามเวลาที่เราทาสีเรียบร้อยนะครับผม ระหว่างนี้เราก็ขัด ด้วยกระดาษทรายเบอร์ 3 นะครับ เป็นกระดาษทรายขัดฝ้านะครับ ใช้เบอร์ 3 หรือเบอร์ 4 ก็ได้นะครับผม แต่เบอร์ 4 เนี่ยจะค่อนข้างที่จะหยาบหน่อยนะครับผม
It starts at any time you like and ends
ในระหว่างนี้เราก็ขัดไปเรื่อยๆนะครับ
Pass me the lighter, baby.
หลังจากขัดเสร็จเนี่ยเราก็ใช้ไม้กวาดหรือไม้ขนไก่นะครับ ปัดปั่นฝุ่นที่มันติดอยู่บนฝ้านะครับ ออกนะครับผม หลังจากที่เราขัดเสร็จเราก็ทำการทาสีนะครับ คลิปตอนระหว่างทำการทาสีเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ อันนี้ก็คือการทาสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทั้งผนังแล้วก็ฝ้านะครับ สังเกตได้ว่าจะเรียบเนียนเลยครับ หลังจากนั้นเราก็จะเทปูนปรับระดับนะครับ เพื่อที่จะปูพื้นคลิปล็อกนะครับ เป็นพื้นแผ่นยางคลิปล็อกนะครับของ SPC นะครับ ก่อนที่จะปูแผ่นคลิปล็อกเนี่ยให้เราปูแผ่นโฟมก่อนนะครับ โฟมรองพื้นกันกระแทกเนี่ยก็ปูเพื่อช่วยให้เวลาที่เราเดิน บนแผ่นยางคลิปล็อกเนี่ยเกิดความนุ่มนวลแล้วก็สบายเท้านะครับผม และประโยชน์ของแผ่นโฟมรองพื้นอีกอย่างเนี่ยก็จะเป็นฉนวนกันความร้อนที่จะเกิดขึ้นบริเวณพื้นได้อย่างดีเลยนะครับผม หลังจากปูแผ่นโฟมเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาปูแผ่นกระเบื้องคลิปล็อกกันนะครับ ในการตัดแผ่นเนี่ยเราใช้เป็น คัตเตอร์นะครับกรีดแล้วก็หักนะครับ ส่วนผมเนี่ยผมปูแบบครึ่งครึ่งนะครับผม แต่ก็จะยากหน่อยก็บริเวณที่เข้าเหลี่ยมเข้าเสานะครับผม สำหรับการปู แผ่นยางเนี่ยก็ไม่ยากนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยปูสักครั้งแล้วเนี่ยครั้งที่2ครั้งที่3จะเป็นเรื่องง่ายสำหรับท่านเลยนะครับผมครับ ก็ ง่ายๆนะครับ ปูแผ่นแรกเนี่ยให้ชนกับผนังด้านซ้ายนะครับ แล้วก็สังเกตว่ามันจะมีคลิปล็อกอยู่ด้านล่างแล้วก็ด้านขวาของแผ่นนะครับ ถ้าเราปูแผ่นที่2จากด้านขวามาเนี่ยก็ให้มันเข้ากับ คลิปล็อก ของแผ่นที่ปูต่อนะครับ ด้านซ้ายแล้วก็เอาให้เข้ากับแผ่นด้านบนนะครับ ถ้ามันไม่เข้าเราก็ใช้พวก ค้อนยางนะครับ ในการตอกให้มันเข้านะครับ อันนี้ก็ปูเสร็จเรียบร้อยครับ สังเกตได้ว่าก็จะเกิดความสวยงามเกิดขึ้นมานะครับ แตกต่างจาก ภาพแรกที่เราเห็นเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ แล้วก็เวลาเดินเนี่ยค่อนข้างที่จะสบายเท้าเลยครับ รู้สึกนุ่มนวลเลยฮะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการติดบัวล่างนะครับ เพื่อที่จะปิดรอยต่อระหว่างผนังแล้วก็แผ่นยางคลิปล็อกนะครับ เพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับ โดยเราใช้ เครื่องตัดเลื่อยองศานะครับของสแตนเล่นะครับ ผมซื้อมาใหม่นะครับ รับงานนี้งานแรกเลยครับ ค่อนข้างที่จะใช้ดีเลยทีเดียว หลังจากตัดเสร็จเนี่ยครับเราก็ใช้กาวตะปูนะครับ ในการยึดน็อตเข้ามุมเข้าเหลี่ยมเสานะครับ
It's never
สังเกตได้ว่าสวยงามเลยทีเดียวครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ห้องนี้ก็เกิดความสวยงามเกิดขึ้นมานะครับ ขอบคุณที่รับชม